ทำไม ตรงนี้อีกคันนึงอีกคันนึงอีกคันนึงอีกคัน เออ เออ ไอ้คันนี้ก็ต่อต่อแล้วนะนี่ต่อแล้ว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  โดนเหมือนกัน สองตัวซ้อนนะครับทุกคน
จับดิ
น
อือี่ คันนี้คะ
เอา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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไม่ขึ้นเลยเหรอเฮ้ยไอโดปะอ๋อ อุ้ยไอ้ โอ้ยชุลมุนวุ่นวายนะครับ อุ้ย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 
ใช้ได้
อุ้ยจมสวยมาแล้วอุ้ยวิ่งวิ่งอุ้ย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 
อุ้ยชะโด
ชะโดนี่เอง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ช่องมันปันป่าเขาเราธรรมชาตินะครับ วันนี้ช่วงบ่ายเราก็มีโอกาสว่างครึ่งวันเราก็มาตกปลากันอีกแล้ว แล้วเราก็ได้นั่งเรือตกปลากันอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากว่าด้านข้างดูสภาพ ลงไม่ได้นะครับ ถ้าจะลงต้องเอามีดฟันอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วอีกอย่างนะคะ เอฟ ซี แล้วหลายคนก็ถามปันปันว่าตกปลาเนี่ยจะลงน้ำทำไมก็คือสภาพก็เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วช่วงนี้น้ำขึ้นใช่ไหมมันไม่สามารถหาที่ตกปลา ได้อะค่ะ
เออ
แล้วอันเนี้ยมันเป็นติดภูเขาเป็นอย่างนี้เลย
ชัน
ใช่
อ่า ก็บางบางจุดเราก็ต้องใช้เรือบางจุดเราไม่ได้ใช้เรือแล้วก็ลงนะครับเพราะลงน้ำเพราะว่าบางที่คือน้ำมันตื้นไง
อืม
ก็ต้องลงเพิ่มความลึกหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะทุกคนเหยื่อในการใช้ตกปลาก็คือไส้เดือนนะคะนี่เราก็ เตรียมมาพร้อมแล้วค่ะก็รอชมกันว่า
ครับ
ครึ่งวันใบของเราเนี่ยปลาจะเข้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราชมกันค่ะ
ครับผม มารอชมสไปเดอร์แมนตกปลากันครับ อุ้ยจมสวยมาแล้วอุ้ยวิ่งวิ่งอุ้ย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 
อุ้ยชะโด
ชะโดนี่เอง
ปะโถ มันก็นึกว่าปลานิลตัวใหญ่
เออเฮ้ยเอากินเบ็ดจะหลุดแล้วนะ
แล้ว
ไอ้แว้นนี่เองนะครับ โอ้ย
โถ โถเธอ
สู้จัดวิ่งปื๊ดเลย
อุ้ยมันกินมันเจอเหยื่อปุ๊บมันกินเลยเอาไปเลย
มันแว้นไงมันห้าวไง
อืม
เออ
เอาหัวแข็งมาก
เออ เดี๋ยวเคย
แก้ปลาก่อนนะทุกคน
ต่อแล้ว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 อื
ลงแล้ว
ม
นี่
มาแล้วครับ
ตัวนี้หรือเปล่าที่หลุดก่อนหน้านี้
หลุดหรือมันไม่โดน
อ๋อมันไม่โดน
ต่อต่อแต่ไม่โดน
ใช่
เออ ถ้าหลุดนี้ก็คือมันคงจะไปแล้วแหละ
เนาะปลาที่ไหนจะรอกินเนาะ
ตายแล้ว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 จมมาอีกแล้วอุ้ย ไซส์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 ใช้ได้นะครับ คือว่าไซส์สวยเลย จุดแรกก็โดนแล้วนะครับ
อ๋อ
จุดแรกก็โดนแล้วโดนทิ่มนะครับเมื่อกี้นี้ โดนปลาทิ่มซะแล้ว ไอ้ที่ใส่ถุงมือก็ไม่ทิ่มนะมาทิ่มโดนที่ไม่ได้ใส่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลากคันไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แหมพอเผลอแป๊บเดียวเอาเลย
ว่าจะมาจับ
ที
คันยาวไปเฟี้ยงไง
เออ ทีแรกคือเฮ้ย
ไม่ตอด
ย่อนลงไปไม่กินนะ สองรอบละไม่กินละเออวางก่อนแล้วกันสุดท้ายลากไปเลย เผลอมันชอบเล่นเราที่เผลอ จะจมจะจมจะจมแล้วอืมอืม ไง ไง
เผลอไม่ได้ไง
เผลอจริงๆเลย ไม่รู้เป็นอะไร จุดนี้
ฝูงนี้จุดนี้เรามาเจอก็ไซส์นี้นะคะ
เออ
แต่ไซส์มาตรฐานก็คือใช้ได้ไง แต่ถ้าเล็กกว่านี้อะไร
เออ มันปล่อยฟองอะ ชะ
ตรงไหน
ตรงคันสีส้มอะชะโดปะวะ
ชะโดไม่ต้องมานะชะโดมาปานีนี่เลยนะ
เออ ต่อแล้ว เห็นไหมมันลากแล้วเห็นไหม อุ้ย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 
ใช้ได้ เฮ้ยไซส์สวยนะ
สายสวยสิเนี่ยเออ มากินข้างๆเรือคันสั้นด้วยนะ คันยาวไม่กิน
คันยาวใช้ไม่ได้ หย่อนไว้ดิ
ย้อนย้อนมาย้อนมาดูที่จะอีกไหม เงียบ มาต่อแล้วมาต่อแล้วมาต่อแล้ว มาต่อแล้วมาต่อแล้ว จมไหมจมไหมสองคันด้วยเอาเอา เอาเอาคันนู้นไอ้คันนี้โอ้โดนคันนึงเออยังดียังโดนอีกคันนึง
เฮ้ย
ต่อพร้อมกันสองอันเลย
น่าจะฝูงเดียวกัน
เออสงสัยน่าชุดเดียวกันแล้วมันอยู่ใกล้กันนะ เอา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  ตึ๊บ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 อืม
ได้อยู่กลัว
เอ้ยอยู่ไหม
อยู่
โอ้ตกใจหมด ต่อแล้ว
อยู่ที่ไหนอ๋อใช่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  อืม
เอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์
อื ม
มีไซส์อยู่
มันก็สลับกันมาเนาะ
อืม เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
อืม ตัวเล็กๆเอ้ยเราเจอฝูงใหญ่บ้างอะ
กำลังจะตอดเลยป่ะเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าถือดึงวะไม่รู้อ่ะ
ใช่หรอ
เอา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 
อืม
อืออืออือ
มีไซ
มีไซส์มีไซส์
ส์
กินข้างๆฮะ
อู้อู้อู้
เอ้ย
ไงล่ะไงล่ะอันเนี้ยโยนทิ้งไว้เฉย
เออพอทีไม่ตั้งใจทีตั้งใจโยนไม่กิน
ๆไม่กิน แล้วก็มาแกล้งอีก ส่วนคันนี้ก็ติดเลย พอโยนแล้วมันจะไม่กินทันทีเลยไงมันทำให้เราแบบ
ไม่สนใจ
เออ ทำให้เราหันไปสนใจคันอื่น
ใช่พอปล่อยสักพักหนึ่งมันก็ตึ๊บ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  ก็อยู่ในจังหวะที่เรายังไม่สนใจ และหลังจากนั้น
นี่นี่ไง นี่
นี่ไงเอาเอาเอา ออกมาแล้ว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 
หลายตัวแล้วหมายถึงเหยื่อป่านเนี้ยหมดไปหลายตัวแล้ว
กำลังจะบอกเลยนะครับว่า ตอนสนใจมันมันไม่มันไม่ตอดหรอก
เนี่ยเว้ย
ไอ้มันดึงเหรอ
อืม
ใช่เหรอ อุ้ยใช่ใช่เออเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าใหญ่
เอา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 ปล่อยตัวนี้เลย
อ่ะเอา <laughs> ได้ตัวใหญ่มาตัวเล็กปล่อยไปเลยนะครับ <laughs> โอ้โหมือมันไปอัตโนมัติเลยปล่อยไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังติดเบ็ดอยู่นะ
อ๋อยังมีตัวเบ็ดอยู่
แต่ว่าขอขอขอเปลี่ยนก่อนคันนี้
โอเคโอเค
โอ้คนเราเนาะ
ไอตัวเล็กก่อนหน้านี้คือเราไม่ได้สนใจมันนะครับพอสนใจมันมันไม่ขยับเลยพอเผลอปุ๊บมันถึงจะมาตอด กำลังคุยเรื่อง ปลาอยู่พอดีมันก็มาตอดเลย
นี่
ยังอยู่ยังอยู่ยังติดอยู่ เนี่ย
ใช้ได้นะ
เออ
เผลอแล้วมากินตลอด
มันตอดละ
อืม
นั่นไงนั่นไง คันสั้นก็ได้ตัวเล็ก
คันสั้นก็ได้ตัวเล็กคันยาวก็ไม่กินเลย
ติดหญ้าค้างไว้หรือเปล่า
นี่นี่นี่
เฮ้ย เอ้า
อะไรเนี่ย
ตอดน้ำตื้นเฮ้ย เอ้า เอ้า
เนี่ยคันนี้ต่อคันนี้ต่อ
เฮ้ยคันนี้ก็ตอดเหรอ เอ้า เอ้า
โถเอ้ย
เราไปไกลเกิน นู่น เรายื่นไปไกลเกินนะครับ มันกินอยู่ข้างหน้าเรือนี่เอง
โถเอ้ย
ถึงว่าเรากำลังมองอยู่ เอ๊ะทำไมมันไม่กินสักที ย้ายมาจุดนี้มาอยู่สักพักหนึ่งละ พอ พอย้อนตรงนี้ดู อ้าว ตอดเลย ดูจะต่ออีกไหม โอเค เงียบแล้วนะครับ ก็
ไม่น่าคุยเยอะเลย
เออ ตุ๊บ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  นี่นี่ไอ้ส้มเนี่ยไอ้ส้มเนี่ย โบะอุ้ยยอยอยอ
อุ้ย
มาดิ มาดิ มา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 
เอ้
เออ
ย อุ้ย
กินใกล้ๆเรือนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนไกลละ หย่อนข้างๆเรือนี่แหละ หย่อนตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว ต่อแล้วนะนะนะจบแล้ว เอออ่ะอู้
ว้าว ถุยถุยถุย
ไม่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 
อุ้ยคันนู้นคันนู้น
เอาเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่ทัน
อุ้ย
คันเนี้ยเงียบเลย
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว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  ตึ๊บอู้เออสายสวยอยู่ คันไกล
ไม่กินเลย
นิ่งเลย
อายไหมนะ คันยาวๆว่าอายไหมนะ
เออ กินติดเรือเลยอะ
วาย
นี่ตายตายตายนี่เอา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  โบะเออเออเอ้ยสวยสวยพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจับปลาสองมือ
จับปลาสองมือไม่พอจับปลาสองตัว
ไม่ใช่
เออสองตัวซ้อนนะฮะ
เราไม่รู้
เอ้ยต่อแล้วจริงด้วยต่อแล้วจริงด้วย สวบ สวน เออเออ เอสนุกจังเลย ขนาดไม่ได้ตกเองนะเนี่ย
ใครสนุก ปันปัน
เออปะปะสนุกคนคนดูก็สนุก ผมนะครับคนดู มันตอดง่ายมากเลยอ่ะมันกินข้างๆเรือเนี่ย จบไหมจบไหมอุ้ยมาแล้วมาแล้วเออนานๆมาทีไซส์จะอย่างนี้หน่อยสิ
อื ม อายไหมนะเด็กเขาเอาไปหลายตัวแล้ว ยาวๆยังไม่ได้ปลาเลย
นานๆมาทีจะไซส์ดีก็โอเค มาดูคันสั้นต่อครับ จมจม
ข้างนะ
จม
อุ๊ย
เออเออเออ
อืม
สนุกไหมครับ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่เปล่า
หลอกแปลว่ารอลิง
อ๋อไม่เท่าไรหลอกใช่ไหมหลอกหลอก ต่อแล้วจมจมจอุ้ย
หลุดเลย
หลุดเลย
เอา
อุ้ย รีบลงไหมรีบลงไวๆเลยเดี๋ยวมันตื้นเดี๋ยวมันตื้นเอาไม่ไม่เร็ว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 
ทุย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 
คันไกลๆยังเงียบอยู่อ้าวมีขึ้นมาเตือนแล้วด้วยบอกว่าเร็วๆหน่อยเร็วหิวแล้ว
โอ้ แล้วคันนี้ทำไมมันไม่กินนะเนี่ย
เราย่อนไปไกลเกินป่ะ
คันนี้ต่อเหรอที่ปันจับอ่ะ
ไม่รู้ ใช่เหรอ ไม่ใช่
นี่เราก็มองเห็นไอ้นี่นะขยะเลยนะ ขยะข้างใต้
จมแล้ว
เอ้า เอ้าเบน เบน
เอาไหม ตรงนี้อีกคันนึงอีกคันนึงอีกคันนึงอีกคัน เออ เออ ไอ้คันนี้ก็ต่อต่อแล้วนะนี่ต่อแล้ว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  โดนเหมือนกัน สองตัวซ้อนนะครับทุกคน
จับดิ
น
เออี่ คันนี้หา
เอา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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไม่ขึ้นเลยเหรอเฮ้ยไอโดปะอ๋อ อุ้ยไอ้ โอ้ยชุลมุนวุ่นวายนะครับ ครับมันโอ้ยดูแล้วด้วย โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเสียงดังนะครับ วุ่นวายไปหมดเลย
อุ้ย
เอาต่อแล้ว โดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว โอ้โห แหมเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จังหวะเมื่อกี้นี้โอ้โห มาสามตัวเลยนะครับซ้อนกัน
นี่ชะโด
เนี่ย ชะโดยังจับไม่ได้เลย
โอ้โหมันจะกัดอย่างเดียวเลย
อ่ะเออ
หรือมันด่า
เรามันกัดนะเรามันกัดนะ
มันด่าหรือมันก็จะกัดก็ไม่รู้วะ
นี่นี่
เนี่ยดูไว้ดูไว้เดี๋ยวปันจะโยนแล้วนะ
เออปันปันบอกจะโยนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
โยนตากล้องลงน้ำ
ว่ามันจะทำ เราไข่หน้าหรือเปล่า ว่าย้อนปุ๊บมันจะกินเลยไหม เงียบ <laughs> เงียบ
เอาดีๆ
เรื่องไข่หน้าละที่หนึ่งเลยนะครับ เออ เฮ้ยยกขึ้นลงใหม่ดิเพื่อเพื่อมันไม่เห็น เพื่อมันไม่ทันตั้งตัวเปล่า
เอาโยนมาอีกคันหนึ่งเลย จะโยนไปอีกคันหนึ่งเหรอ
อาเดี๋ยวปันปันจะโยนคู่กันเลยนะครับ นี่ เอามา เออมาดูมาดูมาดู ต่อสักคันเถอะ ติด ติดไม่ลงไม่ถึง
ช่างมัน ไม่ใช่ละ
อ่า เป็นไงครับ เป็นไง เงียบเลย สุดยอด หน้าใครหน้าที่สุด <laughs> ต่อแล้ว เออ เห็นปะ มันกินข้างเรือจริงๆ ย่อนไก่นี่ต้องรอนานมากนะครับ กว่าปลามันจะผ่านมา แต่ถ้าย่อนติดเรือเนี่ย ไม่นานเลย
อืม
อืม ย่อนเลย เออ งั้นแหละ นะ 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 เออ เห็นไหม เห็นไหม เชื่อยัง ปลาอยู่ใต้เรือเรานี่แหละ <laughs>
มาดูผลงานปันปันวันนี้กันค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะทุกคน
โอ้ย ทั้งชะโดทั้งปลานิลเนาะ
ใช่
อย่างเยอะเลย
นี่นะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ตกได้สดๆร้อนๆเลย แต่ว่าตากล้องอะเขาปิดกล้องไปก่อนนะ แล้วตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย